ขัวอู้อีกเลย ภารกิจ ก็คือตามหาปลาใหญ่ๆ <laughs> เออ โอ้เหยื่อได้ทุกคนเลย อันนี้คือเหยื่อนะเราจะตึกเบ็ดมานี่นะ ตัวนี้ได้ทุกคน ครับ อ๋อ ตัวใหญ่ทุกคนเลย ได้แต้มหนึ่งแล้วทุกคนโอ้ได้อีกแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้มกินกับปลาจังหน่อยนี่โอ้โห ยอดเองยอดมักเอะ โอ้ยยอดมักเอะทุกคน เอา โอ้กินน้ำเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าฝนมันตกเมื่อกี้นี้เอาทักทายสบายดี ทุกคนอีกเทื่อนึง วันนี้เฮา ไปป่าทุกคนเลย นะ เฮาสิ ไปหา ปูหาปลาหานกหาหนู ไปด้วยสี่คนเฮา เออโอ้ นี่แหละสิไป หาปลา เลียบแคมน้ำ แล้วกินข้าวปลาเลยได้มื้อนี้ได้ โอ้บรรยากาศได้ดีมื้อนี้ คักสุดยอดเลยบรรยากาศนี่ โอ้โห หอนจัด นี่ พอดีไปนำลุงเพิ่น สองคน แล้วก็ไป กับเบาจางที่ชนบทคือเก่า นะ เอาเป็นได้ก็ติดตามไปนำกัน บอนพุ่นแหละทุกคนเลย เออ เราเดินทางประมาณ ชั่วโมงหนึ่งพอดีเราก็สิย่างมาฮอดนี่ได้ กำลังสิลงท่าน้ำแล้วทุกคน โอ้ เข้าป่าเข้าดงอีก โอ้ โอ้เส้นทางนี่ เที่ยวเรื่อยๆเนาะทางนี้เนาะ โอ้ เป็นเส้นทางที่ว่าชาวบ้านเขาทำมาหากิน หาปูหาปลา หานกหาหนูทางนี้ได้ เขตนี้บ่ได้เฮ็ดแฮวบ่ลุง เฮ็ดเนาะ แต่ว่าผู้อื่นเฮ็ดเนาะ แฮวของผู้อื่นแฮวของลุงเพิ่นสองคนนี่บ่แม่นทางนี้ เข้าป่าเข้าดงทุกคน พาทุกคน หับชมทาเอ่อธรรมชาตินี่ ว้าวท่าน้ำนี่คักสุด โอ้ยเบ็ดเฮาตอนนั้นนะถือไปเลยเลย ผัดบ่ได้ยิงบ่แม่นบ่ได้ยิงบ่ได้ตึก <laughs> บ่แม่นยิง โอ้ยเดี๋ยวนี้เบ็ดเฮานี่ตึกเท้าเดียวได้เดี๋ยวได้ป่า เสียดายเด้ เอามารอบหน้าอีกเสียเอาเบ็ดฮะ มีได้ป่าสูตรเขตนี้เนาะ โอ้ยทุกคนเลย เพราะว่าคมนี่ มักตึกป่าได้ โย่ โอ้ย <laughs> โอ้ยสุดยอดเลยเมื่อแรงกันสิกลับทางนี้ปะ โอ้ โอ้คือเห็ดคักแท้มีหมู่บ้านบ่ทางนี้ เอ้ย ป้อทุกคน ขัวอู้อีกเลย โอ้ สุดยอดเลย ไต่ขัวอู้อันนี้ก่อน โอ้โห แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดคักได้ ป้อบ่อนนี่ตึกเบ็ดเฮานะ โอ้เสียดายเด้บ่ได้เอาเบ็ด เบ็ดปลาสูตรทุกคน โอ้ทางนี้ตึกปลาสูตรนี่เรียบร้อยได้ ความสูงนี่ทุกคน ถ้าว่าตกนี่แล้วเด้ นี่ นี่ โอ้ย โอ้ยคิดฮอดเบ็ดค่อยเด้ เอาป่าทางไหนเนาะ เอาเอา ไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ นี่ นี่กัวอูสุดยอดเลยเนาะ ทางเข้าป่าบ้านเพิ่น โอ้ยทางเพิ่นเที่ยวเลยเลย เข้าป่ากัน โอ้โห สุดยอด โอ้น้ำเต้า เดินไปเดินมา มาฮอดเที่ยงชาวบ้านเขา น้ำเต้าที่เขาเจ้าเอา เนาะตัวนี้มีน้ำได้ นี่แหละเต้าได้ทุกคน เขาบ่ได้เอาแล้วตัวนี้เขาเอาน้ำมากิน มันก็สิหวานหวานบางทีก็ คือเบียร์แหละเออ ตัวนี้จึงเที่ยงหน้าเขา ตัวเขาบ่ได้อยู่เขาเมื่อบานหมดเลย เขาล็อกหมด ทางเทิงมี ตาวเขาเจ้ากำลังปลูก ตัวนี้ได้ตาวเขาเอิ้นตาวได้ทุกคน <laughs> เขาเอาน้ำ กิน โอ้ น้ำมันใหญ่ ภารกิจ ก็คือตามหาปลาใหญ่ๆ <laughs> เออ เฮ้ย เฮ็ดหยังตัวนี้ สิตึกสิตึกเบ็ด โอ้เหยื่อได้ทุกคนเลย อันนี้คือเหยื่อนะเฮาสิตึกเบ็ดมานี่นะ โอ้ เอา หมากไม้อันนี้แหละสิตึกเบ็ด สิมานหรือบ่มานี่ อืม เอาบุญ คนที่ใส่แบบนี้เลยเบ็ดเพิ่น นี่ โอ้ <laughs> ตัวนี้ได้ทุกคน อ้าว โอ้ในนี้เลยเนาะ โอ้ผมเคยเห็นเลยการตกเบ็ดแบบนี้ ตัวบ่ได้นะ นี่ครับ โอ้ ทุกคน เนาะบนริมน้ำนี่ โอ้ย ถ้าว่าเราตกลงมาเนี่ยจักเป็นแนวใดเลยเนาะ น้ำเฉียวไปเราต้องค่อยๆเดินได้ อ่ะอ่ะ เจ็บหัวเลยตอนนี้ทุกคน มันจะตกปลาเรื่อยๆแบบนี้เลย เหยื่อหมดแล้ว โอ้ สุดยอดเนาะ <laughs> อ๋อ ตัวใหญ่ทุกคนเลย เห็นได้แต้มหนึ่งแล้วทุกคน โอ้ ป่าไปนี่
ปลายัง ปลาจาด
ปลาจาดปลาจาดตัวใหญ่
ปลาไฟ
โอ้ฝนตกแบบนี้นะ ได้แต้มหนึ่งแล้ว ถ้ามันไม่ติดไว้อะไรเลย ถ้าน้ำใสๆนี่ลงไปยิงซ้ำสิเอาเนาะ เออ เขาเคยไปยิงบ่เคนนี่ บ่เคยโอ้โอ้ได้อีกแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้หลุดได้ เขาบ่เคยไปยิงทุกคน น้ำเพชรนี่ก็เจ้าบ่เคยยิง ลองคิดเบิ่งขนาดเขาตกเอาแบบนี้เลยยังได้ ถ้าลงไปยิงนี่โอ้ซ้ำสิเอาเลยป่า นี่ มันจะตกแบบนี้เลยตกไปเรื่อยๆ โอ้ โอ้ลงไปยิงนี่ ซ้ำสีเอาเลยป่า เมื่อกี้นี้ทีมงานเพิ่นว่าจักมันยังโดดจากกกไม้ กกไม้ตัวนี้แหละ มันโดดลงใส่หน้ามัน แล้วพอดีมันไปอยู่แคมมันเลย แต่ว่าเฮาข้ามไปเบิ่งบ่ได้ ถ้าบ่แม่นอ่าแลนก็น่าจะ ตัวเฮียได้ เขาเคยได้อยู่ ตัวเฮีย ยังบ่ฮอดบอน ตึกแห่ได้ย่างเบิดมือมื้อนี้ แต่ว่า บอนว่านแห่ก็อยู่ลุ่มบอนมีบอนเพิ่นสิตึกเบ็ด ตึกเบ็ดได้แต่สองแต้ม โอ้ น่าจะได้อยู่ประมาณหนึ่งโมง ฮะประมาณสามโมงพอแล้วจึงได้กินข้าว โอ้ สุดยอดเลยบอล ตอนนี้เรา กลับมาแต่ตึกแฮและตึกเบ็ดได้เออว่าแน่ก็บ่ได้หลาย พอได้กินอยู่ตอน ตอนนี้แหละทุกคน นี่กำลังสิต้มปลา ปลาแบบธรรมชาติล้วนๆ โอ้นี่ ปลาปลาจาดคือเฮาเนาะอ่า โอ้อันนี้คือขี้ คือถือเบ็ดแล้วก็ถือแห่เฮาอืมโอ้ย พอดีอยู่นี่มีสวนของ ลุงเพิ่นสองคนอยู่นี่ แล้วมีน้ำตาลเพิ่นปลูกไว้แล้วก็มีหมากมี หมากส้มโอโอ้สุกเบิดแล้ว บ่มีไผกินเลยอ่าส้มโอนี่หวานบ่
เพื่อ
หวานเนาะ ยาวเอาบ่ส้มโอหวานนี่ โอ้ ส้มโอ
สบาย
ตัวนี้หน้าของเพิ่นก็บ่งามเนาะน้ำนี่ไหลสบายเลยตัวนี้นะสะดวกสบาย อืม
ไป
นี่แหละแห่แต่ว่าหวาน <laughs> ลูกเพิ่นสองคนหวานแล้วก็ตึกเบ็ดเนี่ย แล้วก็กำลังสิ เฮ็ดกินได้ โอ้มีเถียงของลุงเพิ่นนะอยู่นี่ อืม โอ้มืดเลย โอ้ถือว่าหับได้อยู่เนาะแสงส่ำนี้ แล้วก็มีน้ำสะอาดเพิ่น <laughs> โอ้ยพอดีมาฮอด ขั้นตอนนี้แหละทุกคน บ่เก็บอันนั้นบ่มันยาว โอ้ข้าวเพิ่นตากปะอันนี้นี่เลยเนาะ เพิ่นบ่ย้านหนูบ่เนาะ ตากปะข้าวอยู่นี่เลยแต่ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เด้ เพิ่นเมือนอนบ้าน อืม
ลงแล้ว
เออเอาเอาเอาได้แหละ <laughs> มีปลามีเขียด เดี๋ยวต้มนำกันเลยทุกคน ก็บ่ได้หลาย ก็พอได้กินเนาะ ถ้าเราดูออกแต่เฮือนเราก็สิได้กินได้ โอ้ยสุดยอดเลยโอ้น้องมดนี่ก็ตอมได้ดีได้นี่ เสร็จบาดนี้หมดนี่ ถ้าเพิ่นนอนนี่นอนบ่ได้แล้วหมดนี่ นี่ เฮ็ดจังไดเจ้าเก็บใหม่โอ้ สิก่อไฟ หมด สิกำจัดหมด
บ่
<laughs> เอาเอาเอา ตอนนี้จักโมงเลยลุงตอนนี้
สามโมง
โอ้สามโมงบ่ายสามโมง ข้าวโพดเพิ่นเก็บไว้อยู่นี่เลย เนาะในข้าวโพดมันโอ้โห เป็นบอนเที่ยงเพิ่นมาอยู่เด้เออลุงเพิ่นนะ เออ เพิ่นเก็บเครื่องของอยู่นี่ เอาเอาเอา เราทาขั้นตอน สุดท้ายนะ คือขั้นขั้นตอนที่เรารับประทานนำกัน <laughs> โอ้ เดินป่ามื้อนี้อย่างมีความสุขทุกคน อ่า สุดยอดอะไร อ้าวติดตามตอนต่อไป โอ้สิต้มกินกับปลาจังหน่อยนี่โอ้โห ยอดเอียงยอดมักเอะ โอ้ยยอดมักเอะทุกคน ต้มกับปลามันก็สุดเท่านั้นแหละแสบ เอาเอาเอาพอดีหมอยาวขึ้นไป ไปลักหมักโม <laughs> หมักส้มโอ บ่แม่นลักเนาะเป็นของลุงเพิ่นอยู่นี่ เที่ยงนี่คือ แบบเฮือนแต่สมัยแต่กี้ ของชนเผ่ากะตู แบบเฮือนทรง ทรงกรุบเลยเนาะ เพิ่นสิตำเขาอยู่นี่เลย บางทีเพิ่นบ่บ่เมื่อบ้านเพิ่นนอนอยู่นี่ อยู่นี่เนาะเออ เพิ่นอาศัยชีวิตอยู่นี่เลยแล้วก็ตำข้าวอ่านึ่งข้าวนึ่งน้ำไม่หยังต่างๆอยู่พีเลยได้ เนาะ นี่คือสวนเพิ่น เอา หมากมีหมากส้มโอ หมากกล้วยเฮ้ยเต็มเลยหมากกล้วย ตอนนั้นคือสิแก่เลยเด้ นี่ เนาะหมากกล้วยนะ โอ้โห แก่แล้วทุกคน เอา มีหมากม่วง แล้วก็สวนเพิ่นอยู่นี่ เนาะ นี่แหละน้ำตาวที่เขาห้องน้ำตาวน้ำตาว เพิ่นปลูกนี่ได้สองสามปีหรือสี่ปีนี่แหละ สี่ปีเจ็ดปีก็น่าจะเก็บเกี่ยวได้เพิ่นสิเจาะเอาน้ำน้ำตาวมันก็สิออกรสหวาน แล้วก็ หวานอีหลีเด้ อืม ข้าวกินน้ำวันนี้นะ โอ้ <laughs> ต้มปลา ใส่ยอดปักเออ อืม อ่า โอ้โห สามโมงคือว่าเลย <laughs> ใช่เออ ผู้ใดอยากกินข้าวแซ่บๆนี่ต้องกิน <laughs> หนึ่งโมงหาสองโมงสามโมงนี่ <laughs> สุดยอดเลย มาเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวกินน้ำน้ำกัน เมื่อยน้ำกันกินน้ำกันนั่นนี่แหละ เอา อื้อหือ โดนๆเท่านึงได้กินอาหารป่าธรรมชาติ พอดีเฮากินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อย แต่ว่าฝนมันตกเมื่อกี้นี่ โอ้ยหลังคาคักสุดอันนี้ ถ้าว่าเฮาใช้ชีวิตมาอยู่นี่นะ เฮาก็จะได้ยินเสียง อ่าฝนบ่ตกลงมาหรือว่าเสียงน้ำบ่มันไหล จังซี่ โอ้บ่ได้ยินเสียง ผู้อื่นเลยหรือบ่ได้ยินเสียงรถราง แต่ว่าจะได้ยินเสียงธรรมชาติได้ยินเสียง นก ฮ้อง ความสุขอะไรได้ ถ้ามาใช้ชีวิตอยู่นี่ กะ นี่ พอดีสามโมงหรือสี่โมงตอนนี้ได้ยินและเสียงนกฮ้อง ก็เอาก็ขอขอบอกขอบใจทุกคนในไลน์ ที่ได้เบิ่งได้ชมนะอ่าให้กำลังใจบ่าวคมมาตลอด อ่า ก็อย่าลืมผู้ที่มาใหม่อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์หรือกดติดตามสองคม เผ่ากาโดเด้อ อ่าเพื่อคมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป นะทุกคน อ่าไปถ่ายทอดให้วิถีชีวิตชาวบ้านแน่ และก็การทำมาหากินของชาวบ้านแน่ เอาก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เฮาสิได้เดินทาง ยังไกลแสนไกลจะได้เมือบ้านเขาเจ้าพุ่นแหละ บ๊ายบายทุกคน